ก็วันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการนะครับ เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายเรื่องของของ การจัดทำงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะก็เอาทุกประเด็นมาหารือร่วมกันนะครับ เมื่อวานก็นำเข้าคอรอมอไปแล้ว แล้วก็ความเห็นชอบจากการประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะเดินหน้าต่อไปในเรื่องขั้นตอน การจัดทำงานปี หกห้า นะก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นในปี หกสี่ และ หกห้า นะครับ ถ้าเรื่องวัคซีนด้วยเรื่องอะไรด้วย ถ้ามันมีการยุติได้ในบางเรื่องเรื่องการค้าการลงทุน แล้วเราสามารถจะเพิ่มเติมตรงนี้ขึ้นมารายได้ของรัฐก็จะเพิ่มมากขึ้น ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันลดลงมากพอสมควรนะโดยเฉพาะอย่างภาคการท่องเที่ยวใช่ไหมครับ แล้วเราก็ใช้งบประมาณส่วนหนึ่งเนี่ยไปดูแลในส่วนของผู้มีรายได้น้อย ไปดูแลเรื่องของเกษตรกร จำนวนมากพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นก็เรามาทบทวนกันทั้งหมดทั้งงบรายจ่ายการลงทุน ทั้งวันนี้การลงทุนโดยภาครัฐอย่างเดียวคงไม่พอ ก็จะมีการลงทุนแบบ พี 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 การลงทุนโดยภาคเอกชนนะครับ โดยบางกิจกรรม อันนี้ผมก็ได้มอบหมายให้ทาง บี โอ ไอ ไปหาวิธีการดำเนินการเพื่อให้สนับสนุนให้มีการลงทุนในประเทศนะครับ หรือการลงทุนที่ต่างประเทศ โดยนักธุรกิจไทยเนี่ย มันจะได้ช่วยในเรื่องค่าเงินบาทไปด้วยและค่าเงินมันมันแข็งเงินใน เสถียรภาพทางเงินของประเทศไทยนั้นถือว่าแข็งแกร่งมากที่สุดในขณะนี้นะทำให้เงินมีเงินอยู่ในระบบจำนวนมาก นั่นต้องสนับสนุนเรื่องการลงทุนไปจากต่างประเทศนะซึ่งวันนี้ต่างประเทศก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนกันใช่ไหม ในเรื่องของการเข้าออกการ เรื่องโควิดอะไรเหล่านี้มันเป็นปัญหาทั้งหมดนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นเรื่องงบประมาณนะเดี๋ยวในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องคงชี้แจงรายละเอียดได้นะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ทุกคนอย่าตื่นตระหนกแล้วกันทุกคนก็ยังคง ยึดมั่นดำรงกันไว้ซึ่งความร่วมมือระหว่างกันนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนประชาชน นะถ้าหากว่าเรียกร้องอย่างเดียวรัฐก็ทำอะไรให้ไม่ได้มากนักถ้าทำไม่ร่วมมือมันก็ทำลำบากนะครับ เรื่องที่สองครับผมคิดว่าท่านคงถามผมในเรื่องเรื่องโควิดนะ วันนี้ก็เท่าที่รับรายงานในขณะนี้ก็สถิติการติดเชื้อใหม่รายวันก็เริ่มจะลดลงนะครับเนื่องจากเรามีการตรวจสอบมากขึ้นมีการควบคุมพื้นที่มากขึ้น นะสิ่งใดที่เป็นอุปสรรคปัญหาผมก็ได้ไล่เรียงทุกหน่วยงานไปแล้วนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไร สิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกอันก็คือถ้าเราวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยต้นทางสาเหตุขั้นต้นเนี่ยมันมาจากแรงงานต่างด้าว นะครับซึ่งถ้าถูกกฎหมายนี่อยู่ในประเทศไทยมานานแล้วเนี่ยไม่มีไม่ค่อยมีปัญหาเว้นแต่ผู้ที่ลักลอบนะครับต้องมาจากกระบวนการลักลอบให้ได้มากที่สุด คราวนี้ก็เป็นกังวลกับแรงงานที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยมีการหลบเลี่ยง มีการจ้างงานนะครับโดยไม่โดยผู้ที่ เรียกว่าเห็นแก่ตัวแล้วกัน นะคือจ้างงานโดย ไม่ต้องจ่ายค่าแรงตามกำหนด นะแล้วก็รับแรงงานผู้นี้เข้ามา แล้วก็มีกระบวนการนำส่งเข้ามาวันนี้ผมกำลังรื้อทั้งหมดนะครับในเรื่องของการติดตามในเรื่องของการกระบวนการเหล่านี้ สิ่งที่เป็นกังวลมีเรื่องเดียวตอนนี้ก็คือว่าการที่มีบางโรงงานหรือหลายโรงงานที่มีการ ใช้แรงงานไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย เอาไปปล่อยพื้นที่อื่นนะคือไล่ออกจากงานนี้ผมก็ได้เมื่อเช้าสั่งการไปกับสบค ให้หามาตรการตรงนี้มาว่าจะทำยังไงนะผมก็ให้แนวทางไปว่า ให้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงาน แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาดูเหมือนสมัยที่เราเราขึ้นทะเบียนแรงงานสมัยก่อนใช่ไหม มันมีวิธีการในการขึ้นทะเบียนชั่วคราวไปก่อนบัตรสีชมพูเนี่ยก็กำลังดำเนินการอยู่ตรงนี้นะ เพื่อไม่ให้มีการเอ่อถ้าเราสมมติว่าเราไป ไปดำเนินการอย่างเข้มข้น มากเกินไปก็จะมีการเอาแรงงานนี้ไปปล่อยที่อื่นนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กำลังหาวิธีการมาตรการตรงนี้สิ่งสำคัญคือความร่วมมือระหว่างกันนั่นแหละต้องทำให้ได้ พรุ่งนี้การประชุมสบคก็จะได้ข้อยุติว่าจะทำไงกันต่อไปในส่วนของมาตรการในช่วงนี้ช่วงปีใหม่ด้วยเลยด้วยก็ขอวอร์นิ่งไว้ก่อนนะครับ ว่าวันนี้เรากำลังกำหนดพื้นที่ทั้งหมดว่าเราควรจะทำยังไงกับพื้นที่ตรงไหนอย่างไรแพร่ระบาดมากแพร่ระบาดน้อยความเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย นะจะกำหนดพื้นที่ทุกจังหวัดนะ ให้เป็นสีต่างๆสีเขียวสีส้มสีแดงสีอะไรเหล่านี้นะ แล้วก็จะมีมาตรการเฉพาะลงไปว่าทำอะไรได้บ้างนะครับอันนี้ก็ต้อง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 เตรียมการไว้อย่างนี้นะขอขอแจ้งเตือน ทุกท่านไว้ให้ทราบนะครับเราอาจจะต้องลำบากอาจจะต้องเสียสละ นะเพราะว่า ถ้าเราแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้ในช่วงนี้มันก็คือปัญหา สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเสนอข่าวให้ข่าวก็คงต้องรับฟังข้อมูลจากสบคไปด้วยนะ อย่าเอาข้อมูลจากอื่นๆลงไปไปแพร่ ที่มันไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องหรือข้อมูลที่พิสูจน์ไม่ได้ มันจะทำให้เกิดความตื่นตระหนกอันที่สองก็คือทำให้สร้างการรับรู้ไปต่างประเทศนะวันนี้ก็ผมก็ยืนยันว่าเป็นการแพร่ระบาดที่มีที่เรารู้ที่มา และมีมาตรการเฉพาะอะไรต่างๆและมีมาตรการทางสาธารณสุข ที่ครบถ้วนทุกอย่างยังสามารถรับมือได้ทั้งหมด นะครับไม่อย่างนั้นแล้วก็จะกลายเป็นว่าเออประเทศไทยกลับมาสู่การระบาด ขั้นร้ายแรงอีก มันทำให้เราขาดความเชื่อมั่นถูกได้รับความเชื่อมั่นลดลงในเรื่องของระบบสาธารณสุขไทยของเรา ผมคิดว่าเราทำมากกว่าที่อื่นนะมากกว่าประเทศอื่นหลายประเทศด้วยกัน นะครับอันนี้ก็ฝากขอความร่วมมือจากบรรดาสื่อด้วยแล้วกันนะ อะไรที่พูดจาออกมาแล้วมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงบางทีมันแพร่มามันก็ทำให้เกิดปัญหานั่นแหละ ผมไม่รับฟังทุกส่วนนะนะแต่ผมก็แยกแยะว่าอันไหนมัน มันใช่ข้อมูลจริงข้อมูลเท็จนะ ก็ขอร้องบรรดาผู้ที่ ชอบเอ่อ ชอบทำโซเชียลนะออกมาเอาข้อมูลเท็จข้อมูลอะไรออกไปทั้งหมดแพร่ระบาดไปแล้วโน่นนี่ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยกับประเทศไทยของเราคุณเป็นคนไทยหรือเปล่า นะถ้าเป็นคนไทยก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาไม่ใช่ปกปิด แต่ต้องข้อมูลที่แท้จริงจะไปเขียนอะไรบางทีก็ไม่มีความรู้เลยก็เขียนออกไป นะ อันนี้ผมก็ก็ไม่โทษอะนะผมถือว่าเป็นผมเพียงแต่ขอร้อง ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมองที่ประโยชน์ของชาติอยู่ตรงไหน แล้วเราจะอยู่กันยังไงต่อไป ถ้าเราจะอยู่อย่างให้มันดีขึ้นดีขึ้นมันก็ต้องช่วยกันสิ่งที่ดีๆมันเยอะแยะไป อย่าไปขยายความขัดแย้งกันมากนัก นะเดี๋ยวก็ไปเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อย ในส่วนของการดำเนินคดีต่างๆท่านก็เห็นแล้วคดีหลายๆคดีเป็นเรื่องของการพิจารณาของศาล ใช่ไหมผมไม่ได้ไปไปสั่งหรือต้องไปสั่ง นะ ถึงแม้จะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษไปแล้วก็เป็นเรื่องของศาลพิจารณาว่าว่าจะลงโทษหรือไม่ลงโทษ นะก็หลายคนก็ก็ได้รับอะไร ไม่มีความผิดไอ้อย่างเงี้ยไม่เห็นพูดเลยใช่ไหมไอ้คนผิดมันก็ต้องผิดอ่ะ ไอ้คนผิดมากผิดน้อยก็ศาลเขาพิจารณาด้วยความเป็นธรรม นั่นคือกระบวนการศาลกระบวนการยุติธรรมของเรา นะ มันทำตามใจชอบใครไม่ได้หรอกนะครับผมไม่ไปก้าวล่วงอำนาจศาล กระบวนการยุติธรรมนะอย่างเด็ดขาดนะครับก็ขอเพียงความความร่วมมือของพวกเราทุกคนในช่วงที่เรากำลังเจอ การ สถานการณ์โควิดในขณะนี้นะมันไม่ถึงขั้นร้ายแรงเหมือนประเทศประเทศอื่นๆเขามีเมื่อวานผมก็พูดไปแล้ว นะเขาขึ้นกันมาแล้วเท่าไหร่ นะของเราขึ้นมามันก็ไม่ควรจะขึ้นนะถ้าทุกคนร่วมมือมันไม่ควรจะขึ้นนะนะ ทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะควรจะแจ้งเจ้าหน้าที่ นะ เกี่ยวข้องมันจะได้ ทำลายกระบวนการได้สักทีเลยนะทุกคนก็รู้อยู่มันเข้าทางไหนไปตรงไหนออกตรงไหนคนในพื้นที่ทำไมจะไม่รู้ แล้วเจ้าที่เขาก็อยู่เป็นจุดเขาก็ลาดตระเวนเป็นพื้นที่ แต่คนที่รู้มากที่สุดคือคนในพื้นที่ นะเพราะฉะนั้นก็ขอข้อมูลขอข่าวสารพวกนี้มา ส่งตรงมาที่สำนักนายกได้เลยนะจะปิดให้ ไม่ต้องกลัวหรอกนะถ้าทุกคนกลัวทุกคนถือว่าธุระไม่ใช่มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกเรื่อง ไม่ใช่โควิดอย่างเดียวหรอกเรื่องการทำผิดกฎหมายการทุจริตเจ้าหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ นะก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกัน นะขอบคุณครับสวัสดีครับ